ตอนนี้ตอนนี้โสด เต็มตัว ผมว่าสาเหตุมาจากผมนั่นแหละ ก็เลยมีผลเรื่องเวลาด้วย ผมทำงานหนักจนบางทีเราก็ละเลยเนาะ
ขออนุญาตถามความรักพี่โอ๊ตเป็นไงคะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลย
ค่ะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอัพไหนๆก็จะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้โสด เต็มตัว
จริงเหรอพี่โอ๊ตยังไง
ครับผม ก็เอ่อ สักจริง ๆ ก็ได้หลายเดือนแล้วครับ ประมาณสักหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
อุ้ย
พี่จะทำหน้าผิดหวังสิ คนก็ก็คบกันมันก็เลิกกันเป็นเรื่องปกติ ผมไม่เคยเปิดตัว ผมก็ไม่เคยปิดตัวด้วย
เออ
ผมก็ใช้ชีวิตปกติ ก็คบกันแล้วก็ก็เลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกติของของคู่รักทั่วไป
มันเป็นเพราะว่าเวลาป่ะคะพี่โอ๊ตที่พี่โอ๊ตบอกทำงานเยอะ
ผมว่าสาเหตุมาจากผมนั่นแหละ เพราะว่าผมเองก็งานเยอะ แล้วก็ทำงาน คือผมทำงานเยอะมากๆ แล้วก็เราเองบริหารหลายสิ่งทำนู่นทำนี่ด้วย มันก็เลยก็เลยมีผลเรื่องเวลาด้วย มีเรื่องอะไรด้วย จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากครับ แล้วก็แล้วก็ดูแลเราอย่างดี แต่ว่าเราเองเราเองผมผมทำงานหนักจนบางทีเราก็ละเลยเนาะ เราก็ละเลยเราก็นู่นนี่นู่น ก็ต้องต้องโทษเรานั่นแหละ
ค่ะเปิดใจไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็เป้าหมายคือเราอยากให้บริษัทโคตรคูลมันแข็งแรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ทำหลายอย่าง ด้วย แล้วก็คือตอนนี้ตอนนี้หลักๆมันโฟกัสไปที่ตัวบริษัท เพราะว่าเราเราอยาก เรามองไปข้างหน้าอีก สี่ห้า ปีข้างหน้า อยากให้โคตรคูลมันมันมั่นคง โอ้ตอนนี้ผมยุ่งมากเลย พี่ผมยุ่งจริงๆนะผมไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดแบบเอาเท่นะแต่ผมยุ่งแบบยุ่งมากวันวันหนึ่งอะอย่างวันเนี้ยผม ผมคุยกับพี่ๆได้เนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยผมต้องรีบกลับออฟฟิศละเพราะผมมีไลฟ์ต่อ อันนี้ผมก็คือทำงานมันก็จะแน่นหน่อย